ผมไม่ได้ว่าจะหวังกำไรมากเกินไปไงพี่ร้อยห้าบาทร้อยสิบบาทผมก็เอาร้อยหนึ่งมาลดเพื่อที่จะก้าวไปต่อครับเผื่อบางทีเขาอาจจะนึกถึงผมก็ได้รอบหน้า สวัสดีครับ ผมชื่อคอลิด บุตรรักษ์นะครับเพื่อนเรียกว่าไข่ย้อยนะครับตอนนี้ก็ทำธุรกิจเป็นเจ้าของร้านชาตาย้อยนะฮะนักธุรกิจหนุ่มไฟลอยเปิดสายปิดบ่อยไม่อร่อยแต่อยากขายนะครับ จบป หก มันก็เป็นเบสิกพื้นฐานวัยรุ่นทั่วไปมันต้องจบอยู่แล้วไงคราวนี้ก็ผมไปคัดติดที่โรงเรียนกีฬาจังหวัดยะลาเนี่ยครับก็เรียนได้สองปีเป็นนักกีฬาใช่ไหมฮะแล้วก็ขึ้นไปเรียนต่อที่อวทครับอิสราวิทยาลัยนะฮะแล้วก็ไปเตะบอลที่นู่นด้วยความที่แม่แกแบบอยากให้ผมเป็นพ่อค้าอย่างเงี้ยครับเพราะว่าแกเดินมาก่อนไงแกบอกว่ามันได้เงินง่ายประมาณนั้นเป็นพ่อค้ามันเห็นเงินเร็วมันเป็นแม่ค้าพ่อค้าแกก็เลยให้ผมย้ายออกไปเรียนโรงเรียนเซเว่นปัญญาภิวัฒน์เทคโนธุรกิจก็เรียนไปด้วยทำงานไปด้วยแล้วมันอยู่คนเดียวไงพี่มันแบบเสเพอย่างนั้นนะครับคือเราอยู่ตรงคนเดียวมันไปไหนก็ได้ทำอะไรก็ได้ไงแล้วก็ไม่จบคราวนี้ผมก็มาต่ออาชีวะปัตตานีเนี่ยครับลากจนจบฮะพอจบอาชีวะที่บ้านก็สบายใจคราวนี้แล้วก็เพราะว่ามันมีวุฒิไงพี่แล้วก็ไปต่อมหาดใหญ่ไปเป็นนักกีฬาอย่างนี้ครับเรียนได้ประมาณสามปีพี่ย้ายสามคณะได้ฮะย้ายไปย้ายมาอย่างนี้ก็เลยไป drop ไว้ก็ตอน drop ไว้ผมก็ไปเตะบอลอาชีพฮะผมเล่นหาดใหญ่ เอฟ ซี แล้วก็ย้ายไปพังงา เอฟ ซี ครับสุดท้ายก็กลับบ้านมาเล่นปัตตานี เอฟ ซี นี่ครับ ถ้าผมตัวคนเดียวผมว่าผมก็ยังเล่นบอลอยู่อะแต่ว่าในเมื่อผมอายุมากขึ้นทุกวันนะกับรายได้ที่ได้รับตอนเตะบอลน้อยเกินไปครับถ้าจะสร้างครอบครัวนี่ผมว่ามันยากคือที่บ้านแกขายอยู่แล้วไงครับทำธุรกิจผมก็ช่วยที่บ้านทำเมื่อก่อนผมก็เก็บตังค์เตะบอลเนี่ยครับได้ก้อนหนึ่งผมก็เลยไปหาซุ้มน้ำมือสองอย่างเงี้ยครับก็เลยออกมาขายที่บ้านผมขายอยู่แล้วเหมือนเรามีประสบการณ์อยู่แล้วครับเป็นคนเพื่อนเยอะด้วยเรียนมาก็หลายโรงเรียนมาเหมือนกันครับในช่วงนั้นมันมีพวกแบรนด์ต่างๆผมก็เลยว่าเออถ้าถ้าขายน้ำนี่ผมว่าน่าจะโอเคนะแล้วก็แม่ขายอยู่แล้วแต่ว่ามันเป็นร้านแบบคนแก่ๆอย่างนั้นนะพี่แล้วคราวนี้ผมก็มานึกไงว่าเพื่อนชอบเรียกผมไข่ย้อยใช่ไหมทำไมผมไม่ตั้งชื่อว่าชาตาย้อยวะมันก็ติดปากอยู่เหมือนกันไงถ้าเป็นภาษาไทยมันจะเรียกง่ายกว่าไงแต่ถ้าผมไปตั้งภาษาอังกฤษผมว่าไม่มีใครจำผมหรอกผมก็เลยตั้งชื่อว่าชาตาย้อยผมว่าเออมันก็ติดปากดีนะแล้วถ้าถามถึงสูตรนะครับสูตรผมไม่มีฮะผมเน้นใส่เยอะกับปากหมาพี่ของผมที่ว่าเป็นจุดเด่นที่ร้านนะฮะคือถ้าร้านคนอื่นใส่สามช้อนผมใส่ห้าช้อนถ้าไม่อร่อยผมก็ไม่รู้แล้วฮะจริงๆนะเมื่อก่อนเป็นร้านซื้อกลับซื้อกลับอย่างเงี้ยพี่แล้วก็พอคราวนี้ในเมื่อโลกมันเปลี่ยนไปใช่ไหมคาเฟ่มันเปิดเยอะทำไงให้เราอยู่ได้ใช่ไหมพี่ก็ทำใหม่ก็ตีใหม่จากร้านเล็กอยู่แล้วก็ตอนนี้เล็กกว่าเดิมอีกครับตอนนี้แต่ว่าให้มันมีที่นั่งไงเวลาเพื่อนมาผมก็ชงไปเพื่อนก็ได้นั่งโม้กับผมประมาณนี้ครับ จุดเด่นนะครับน่าจะเป็นตัวผมเนี่ยพี่เพราะว่าเมื่อก่อนผมเคยมีเด็กนะครับเคยจ้างเขาทำอย่างนี้ใช่ไหมเหมือนคนขับรถผ่านถ้าไม่เห็นผมยืนอยู่นี้เขาขับผ่านเขาไม่จอดเลยฮะแล้วก็มา inbox ทีหลังว่ากูไม่เห็นมึงอ่ะกูไม่เห็นมึงกูไม่ซื้อดีกว่า คือส่วนมากจะมาพูดคุยกันนะครับที่จะมาที่ร้านนะครับคือมานั่งโม้อย่างเงี้ยฮะแต่ว่าฝากถึงคนซื้อด้วยฮะว่าถ้ามีลูกค้าต่อแถวอย่าโม้เยอะพี่ผมชงไม่ทันจริงๆนะกดดันมากเวลามีคนต่อคิวกันผมซีเรียสเรื่องนี้นะฮะแต่ว่าถ้าคิวไม่มีนี่โอ้โม้ได้เลยผมโม้ได้ทั้งวันจริงๆนะผมโพสต์ในเฟซไงโพสต์ด่าทุกวันนั้นโพสต์ด่าจนคนคิดว่ามันเป็นเรื่องปกติไปแล้วมันเป็นเรื่องขำไปแล้วพี่ บางคนขับมาหน้าร้านว่าวันนี้มึงไม่ด่ากูไม่ซื้อของมึงมึงโพสต์ด่าก่อนเดี๋ยวกูมาซื้อมีพี่อย่างนั้นจริงๆฮะที่ร้านส่วนมากเป็นอย่างนั้นฮะ ลูกค้าประจำมีประมาณเกือบสองร้อยคนนะฮะแน่ขี้โม้ไหมขี้โม้ไหมพี่ <laughs> ไม่ลูกค้าประจำเยอะครับที่ร้านส่วนมากผมจะขายเหมือนแบบเห็นลูกค้าเป็นเพื่อนมากกว่าครับคือกำไรมันก็ได้แหละแต่ว่าไม่เน้นกำไรมากกว่าพี่เอาสังคมมากกว่าก็เลยเหนื่อยตัวเองไงตอนนี้ขายเท่าไหร่ก็ไม่รวยสักที เพราะว่าเอาสังคมไง ทำไมถึงมาเปิดร้านน้ำใช่ไหมคือพอผมโตขึ้นไงพี่โจทย์ผมมันก็ต้องเปลี่ยนไงฮะเปลี่ยนไปตามช่วงอายุครับแต่ถ้าเป็นเมื่อก่อนเด็กๆมันก็เดินตามความฝันนะครับคนเราถ้ามีฝันมันไม่ใช่เรื่องแปลกพี่ถ้ามีฝันอ่ะคือคนที่ยังมีชีวิตนะแต่ว่าถ้าไม่มีฝันนี่คือคนที่ตายแล้วฮะ อยู่ที่คุณเลือกฮะคุณจะมีชีวิตต่อหรือว่าคุณจะตายฮะผมว่าที่ร้านผมเกือบทุกอย่างเลยนะครับที่อร่อยจริงๆนี่พี่ผมไม่ได้โม้เลยนะจริงๆนะอยากให้ลองชาเย็นนะชาเย็นกับโกโก้ครับชาเย็นถ้าเป็นร้านอื่นจะขอเข้มๆใช่ไหมฮะน้องไม่ต้องเข้มมากนะนี่ผมพูดจริงพี่นี่ผมพูดจริงนะอุปสรรคผมอยู่ที่ผมชงคนเดียวแล้วก็ผมชงไม่ทันเนี่ยครับผมก็ไม่รู้จะแก้ปัญหายังไงเพราะว่าลูกค้าส่วนมากถ้าผมไม่ชงเองเขาไม่กินไงพี่บางทีเหนื่อยผมก็มีหลุดเหมือนกันนะครับแบบฟิลผมขาดเพราะว่าผมชงไม่ทันนั้นพี่ผมต้องขอโทษลูกค้าด้วยนะครับแล้วผมเป็นคนซีเรียสเรื่องต่อคิวกดดันพี่ผมก็อยากทำให้อร่อยทุกแก้วแหละผมปิดประตูหน้าร้านนะพี่คิดดูเวลาคนเยอะแต่ถ้าบางคนลูกค้ามาเขาบอกว่ารอได้แบบนั้นก็โอเคฮะแต่ว่าถ้ามาแล้วรู้แล้วว่าใส่นาฬิกาดูตลอดเลยดูตลอดเลยกดดันชงไม่ทันนะที่เช้าเพราะว่าผมใส่ใจนะครับ การตื่นเช้ามาได้มีงานทำนี้ผมว่าเป็นอะไรที่แบบสุดยอดแล้วฮะทุกวันนี้ผมตื่นมาชงน้ำได้ผมว่าผมก็ดีแล้วนะพี่จริงๆนะแค่พาสังขารตัวเองมาเปิดร้านลูกค้ามารอแต่เช้าผมดีใจแล้วมีคนทักมาแฟรนไชส์เยอะครับหลายครั้งเขาทักมาโทรมาอย่างเงี้ยครับด้วยความที่เพื่อนเยอะเพื่อนชอบแกล้งไงเขาโทรมาถามแฟรนไชส์ไอเราก็นึกว่าเพื่อนแกล้งผมก็ด่าไปกูรู้มึงไงไม่ต้องมามั่วไม่ต้องมาแกล้งกูเลยจริงๆเขามาถามแฟรนไชส์อย่างเงี้ยครับแต่ว่าด้วยความที่ผมชงเองไงพี่แล้วผมแบบผมใช้น้ำหนักมืองั้นผมไม่ได้ตวงงั้นผมไม่ได้ชั่งครับผมก็เลยจะไปสอนคนอื่นไม่ได้ครับเพราะว่าผมยังชงอร่อยไม่ซ้ำอยู่เลยนี่จำสูตรไม่ได้เลยตอนนี้ถ้าขายแฟรนไชส์มันต้องเป๊ะฮะ มันแล้วแต่ยุคครับ ถ้ายุคแรกๆมันจะเป็นซุ้ม แต่ว่ายุคนี้เด็กมันชอบมานั่งอย่างนั้นนะครับ เมื่อก่อนใครกินบ้างอะพี่เด็กๆกาแฟ โอ้เดี๋ยวนี้เด็กๆมาอเมริกาโน่อะไรกินเด็กเดี๋ยวนี้มันมันเปลี่ยนไปตามยุคครับ ต้องมีที่นั่งพี่บางทีเด็กเขาก็จะมานั่งคุยนั่งโม้อะไร ผมมองลูกค้าเป็นเพื่อนมากกว่าครับ ผมไม่ได้ว่าจะหวังกำไรมากเกินไปไงพี่ บางทีเขามาเงินไม่พออย่างนี้ ผมก็ให้เขาไปก่อนแล้วค่อยมาจ่าย หรือว่าถ้าบางทีเขาลืม ผมก็ไม่ได้จะซีเรียสตรงนั้นครับร้อยห้าบาทร้อยสิบบาท ผมก็เอาร้อยหนึ่งมาลดเพื่อที่จะก้าวไปต่อครับบางทีเขาอาจจะนึกถึงผมก็ได้รอบหน้า ฝากร้านด้วยนะครับ ร้านอยู่หน้าปั๊มปตทหลังมอนะครับ พอเติมน้ำมันเสร็จก็แวะซื้อชาเย็นผมก่อนนะครับ เดี๋ยวผมยืนชงอยู่ แล้วเรามาโม้กันนะฮะ
ขอบคุณค่ะสำหรับการรับชมรายการของเรานะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าใครมีเรื่องราวดีๆนะคะ ก็สามารถ inbox มาในรายการเราได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ